แล้วเขามาฟังอ่ะบอกไอ้หนึ่งมาฟัง เขาจะมอเหยียบเองอยู่นะไอ้เหี้ย ไลฟ์สดแล้วเหรอเฮ้ย เดี๋ยว ถ้ามีแต่ตุ๊กแกกูปิดมึงเลยนะ ไอ้เหี้ย
Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive.
โอ้ย
Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you. Let me love you. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me
แม็กแม็กแม็ก
you.
ที่เราว่างปะ
แม็ก
ไม่วาง
ไม่ว่างที่เราเต็ม
แม็กแม็ก
ไม่ไม่หมายถึงคิวเราที่ว่างปะ
มีมีมี มีพามาหลายตัวไม่เหรอไม่เห็น
แม็ก แม็ก
แชท
ตัวเดียว
เอ้าแม็กไม่ยินกูเหรอ
เออว่า
เดี๋ยวเราพี่แป๊บนึง
เออเออ
ตีมีดูนั่นแหละพระนั่นแหละ
The darkest of days, heaven's a heartbreak away. Never let you go,
เอาสตรีมมีดูก็ได้
ใครเล่นไอ้บอส
โอ๊ต
It's been a hell of a ride, driving the edge
จำโอ๊ตได้ปะ
knife. Never let you go,
ฮะ
never let me down.
ไม่รู้
Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah,
เรื่องเดียวก็ได้
Let me love you, let me love you. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you, let me love you. Where are you now?
ไอ้เสียเอาสตรีมมาดูดิ
นี่ยังไม่รู้ยังไม่รวมพวกไอ้นั่นอีกนะ มันมีพวก เอ็ม อาร์ พวก เอส วี อะไรมาช่วยอยู่ไหมอ่ะ
เขาสั่งแล้วสั่งตามเลยดิ
อ้าวใช่เหรอ เอาหนึ่ง
เออเขามาเนี่ยมา trading แล้วเนี่ยมาดิ
trading trading วะ trading save เกิดมา เอ้ยไอ้ไอ้ โอ๊กมึงไม่บอกเขามาฟังวะ โอ๊ก
ไม่รู้เขาวิ่งตามปะล่ะ ถ้าเขาวิ่งตามก็ไม่ต้องบอกอ่ะ
save เกิดดิ
I just heard you found the one you've been looking, you've been looking for.
เหี้ยแหลกชิบหาย สัตว์
I wish I would have known
อื้อหือเฮ้ย
เฮ้ยเซฟเกิดมาซ้ายดิเรียกมาซ้ายพยาบาลเนี่ย
'Cause even after all this time, I still wonder
พี่ชิด ซ้ายหน่อยดิ แม่งแหลกชิบหาย
why I can't move on just the way you did so easily. Don't wanna know
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
dress you're wearing tonight. If she's holding on to you so
เข้ามาฟังไงบอส
way I did before.
ยังอ่ะ เข้ามาเข้ามาแล้ว
I
เอ้ยจอบวับจอบวับดิ
Should've known your love was a game.
จอบวับจอบวับมา
Now I can't get you out of my brain. Ooh, it's such a shame. I hate you, I love you, I hate that I love you.
น้ำวับน้ำวับมา
Don't want you, but I can't put nobody else above you.
ขวาล่างขวา ล่าง ขวาล่าง
I hate you, I
พวกกูได้เปลี่ยนตัวเกมแน่เลย
ขวาล่างขวาล่าง
that I want you.
ขวาล่างดิโอ้โหแหลกค้างไอ้สัตว์
โอ้โห
ขวาล่างเตรียมตัดเลยเตรียมตัดเตรียมตัดตัดไปมาแทงตัดตัดไปมาแทงตัดไปมาแทงในในกรงในกรงในกรงอยู่ในกรงไว้แทง
แตกแตกแล้วบอสแตกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ที่กูค้างไอ้สัตว์เอ้าโหค้างยาวเลยใช่ไหมทำไงเนี่ย
Don't wanna know if you're looking into her eyes, if she's holding on to you so
แล้วรอหนึ่งนะนี่เปลี่ยนตัวเกมอ่ะ
แป๊บนึงนะ ออกเข้ามาแป๊บนึงเสียงไม่ค้างไอ้สัส
Now I can't get you out of my brain. Ooh, such a shame.
ก็ปูด้วยวะ
I hate you,
Microphone activated.
ถามไอ้เหี้ยขนาดนี้ก็เอาบ้านไปเลยไอ้เหี้ย
อะไรนะ
you,
ถ้าเมียมาขนาดนี้ก็เอาบ้านไปเลย
ไอ้เหี้ยเยอะเกินเฮ้ยแป๊บนึงจะเป็นผมหลุด
I want you, you want her, you need her, and
แบงค์รอรับตีหน่อยไหม
be her.
รับตีหน่อยทางขวาเนี่ยเฮ้ยเหี้ยค้างอะไรวะ
รับตีน่ะ
Just fine
บางไม่กดรับตี้อ่ะ
ค้าง
เพิ่งกดรับนะอย่าเพิ่งกดรับนะงั้นอ่ะ
ออกแล้วไม่นึงเข้าใหม่
กดรับดิ
ค้างค้าง
You tell your friends it was nice to meet them, but I hope
ไอ้แม็ก
never see them again.
ว่าว่าว่า
มึงสั่งตามจีเบนก่อนดิเขาสั่งแล้วน่ะกูค้างอยู่
Your heart moved to the city in a broke down car and four years no talk. Now you're looking pretty in a hotel bar and I can't stop.
จะว่าไปดิจะว่าไปดิ
No, I, I can't stop.
นวามนวามนวาม
So baby, pull me closer in the backseat of your
ใส่ล่างใส่ล่าง ใส่ล่างใส่ล่างไว้ ใส่ล่างหน้าลงเลยเตรียมรับเลยเตรียมรับเลย โอ้ยฉันแม่งดึงกูไอ้เหี้ยตัดดิตัดดิ แทงเปิดมาดิอยู่ข้างๆไว้แทงตัดไปดิตัดไปเรื่อยตัดไปเรื่อยแทง
โอ้
เดี๋ยวเข้ามาในกรงเดี๋ยวเข้ามาในกรงดิแทง โอ้โห
โหมันเยอะ <laughs> เอาอะไรมาแดงวะ
มาโซ่มา โอ้โหคนแม่งเยอะขนาดนี้
เยอะสัตว์อ่ะ ไม่เยอะธรรมดาได้เยอะสัตว์อ่ะ
เออ เขียนไม่มาไงไม่เป็นไรหรอก
โอ้ก็รู้รู้อยู่พวกมันเดี๋ยวโดนกดบ้านนิดหน่อยเดี๋ยวก็ไปแล้ว
แต่ก็มันที่พวก จอทั้งหลาย
เฮ้ยตัวคุณหลุดจังวะ
หลุดนานแล้วไอ้สัส
ไม่มันค้าง
ไปเข้าดาบมาแบบบอสไปควาย
ไอ้หมัดเนี่ยไอ้ตัดหมัด
ต่อวะมา ต่อวับต่อวับ นวับมานวับมา กินซ้ายที่เราอะขวาล่างขวาล่างขวาล่างมา ขวาล่างมา เดี๋ยวเข้ามาในกรงเรามาเข้าในกรงมิดมิดเลยชิดชิดชิดเข้ามาในกรงเลย เอาแสงดิเอาแสงดิเอาแสงดิ ขึ้นมาดิขึ้นมาดิขึ้นมาดิเปิดมาเลย
ลงมาลงมาลง
เปิดมาดิเอามาตัดเอามาตัดดิแทงตัดตัดไปเรื่อยตัดไปเรื่อยแย่ไปเรื่อยแย่ไปเรื่อยแล้วมือเนี่ยแทงโอ้โหไอ้สัตว์
โอ้เยอะว่ะ แม่งซ้อนแบบไม่หยุดอ่ะ
มาเพิ่มมามาเพิ่มมาเฮีย
โอ้ยเหี้ย
มาแล้วแม็ก
ไหน
ทางขวา
User disconnected from your channel.
บอสสั่งเลยบอส
เอ้ยรับรับจันเทาเข้าเข้ากิวไว้น่ะ
ไหน จะวับจะวับจะวับดิ จะวับดิ
ใครเตะมันออกอ่ะ
ไม่รู้ไม่เห็นมีใครเตะเลย
มันไปบอนะมันบอกกับพวกไม้ไม่เหรอ ฟอร์ดอะ
จะวับจะไว้
Don't let me down, Don't let me down, down, down. Don't let me down, don't let me down,
นวับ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 ดิ ขวาล่างขวาล่างวิ่งวิ่งขวาล่าง
ขวาล่างเจอนะ
ขวาล่างชนชนชน
กิวเดียวกิวเดียวมันขึ้นขวากลางแล้ว
ชนชน มันหนีมันหนีรอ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 ขึ้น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 ขวากลางขวากลางดิขวากลางดิ ขวากลางเนี่ยแทงตัวหนึ่งเนี่ยเอ้ยเจอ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 ในกรงเจอ ตัด ตัดไปในกรงเนี่ยแทง ขึ้นมาแทงในกรงเข้ามาในกรงเข้ามาในกรงดิแทงโหมันเยอะจังวะไอ้สัตว์
โอ้โหมันยัง
เกิดดิเกิดดิ
ขึ้นขึ้นมาให้หมดอ่ะคิดดูดิ
เกิดเกิดข้ามาตายบัตรส้มดิ สวยพ่อของสัตว์ โอเค ไอโอ๊ตโอ๊ตรับไออะไรสบายหน่อยดิ เฮ้ยรับรับนิวตันกิวดินิวตันน่ะนิวตันน่ะ
อยู่ตอนใครอ่ะ
เขาพวกเขา ไม่รู้น่ะ ไอ้กี่พัน ที่
ไอ้บอสออกไปตั้งตีดิมึงอะมึงออกไปตั้งตีดิ
จะวับจะวับจะวับไว้ จะวับจะวับ แต่ว่าใครมีตี้คนหนึ่งดิกี่พันอะ มีตี้กันยังอะ จะวับจะวับไว้
มาอยู่หน้าวาร์ปไอ้เหี้ย
จอจอ นวับนวับดินวับมา รอรอมันลงแล้วมันลงแล้ว ขวาล่างขวาล่างขวาล่างดิ ขึ้นขวาล่างไว้ แล้วกลับนวับนวับนวับกลับกลับมาดิกลับมาดินวับมา วิ่งกลางวิ่งกลางวิ่งกลาง วิ่งกลางมาวิ่งกลางมาเนี่ยแทงดิวิ่งผ่านเนี่ย ผมสาม มาสายกลางมาสายกลางมาสายกลางเนี่ยแทง รอรอเนี่ยมันขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมามันขึ้นเจอเจอ แทง
เหี้ยวิ่งผ่านกูล้มเลยสัส
ไอ้เหี้ยมีแต่พวก
วิ่งผ่านนี่กูล้มเลยแหละ
เจอ เออ เยอะชิบหายไอ้เหี้ย เยอะทอดดาบบอคุยกระจอกชิบหายลำพังยังไปเลียเขาแผลบๆอยู่เลยไอ้เหี้ย งั้นมันต้องเอาอ่ะบอส เราต้องเลียเพิ่มแล้วอ่ะ
เขียนไม่มาดิ
เดี๋ยวก็มาไอ้เขนอ่ะ
เรียใคร จะมาเรียใครวะ
โธ่
เอาดิเอจีเซฟเกิดมาเอจีมา โอเคโอเค เฮ้ย มึงแวะมึงมึงแวะตลาดสองเนี่ยซื้อบัตรส้มดิซื้อบัตรส้มบัตรฟ้านี่เนี่ยแวะดิ พนักงานเนี่ยอ้าวมันไม่มีแล้วเหรอวะ
มึงบ้าไหมมึงแลน อี พี ไหนเนี่ย
อ้าวมันมีวันนั้นมันมีสัตว์วันนี้ไม่มี
เมื่อเย็นยังมีอยู่เลยเฮีย
เออไปซื้อบัตรส้มบัตรฟ้ามาดิ
อ๋อใช่เหรอ
ไปซื้อไว้ไปซื้อไว้ ใครมีอย่าไปซื้อเลยบัตรส้มบัตรฟ้า ซื้อแล้วมาเอจีเซฟเกิดดิ นะครับเจอกันในกรงเลยเจอกันในกรง เดี๋ยวเขาจะทำบัตรส้มบัตรฟ้ากัน อีเวนต์บอก ใครมีซื้อไปด้วยเดี๋ยวไม่ทันอีก
วางไว้ก่อน
วิ่งกง เอจีแล้ววิ่งกงเลยเซฟเกิดด้วย แต่มาตัวเสียบเสียบใครวะ
เรียบเราไอ้น็อต
ใช่เหรอ
เออหนูเป็นเด็กดีอ่ะมึงดูชื่อดิสัส
กูไม่ได้เปิดชื่อดิ แยกไว้ ไอ้เหี้ยตุ๊กแกอีกไอ้สัตว์
มึงล่าเอาไปขายดิตัวละหมื่นอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันตรงไหนไม่รู้เลยเนี่ยไอ้สัตว์
<laughs>
มาน้อยวะ
เอ้าไอ้เหี้ยมันยืน
ไปแทงคนสั่งแม่งดิเฮียห้าห้า สัตว์
รอเอ้า
เรื่องยี่สิบไงก็เขาบอกอยู่
นาบับนาบับมานาบับดิ นาบับมาเฮ้ย มัน วิ่งยาววิ่งกลางยาวเลยวิ่งกลางยาวเลยมันอยู่นาบับอะ วิ่งกลางยาวมาดิ เขียนวิ่งไหนมาเนี่ย เจอเขียนได้ดิ เจอเขียนเจอเขียน เขียนในกรงเจเบน สายกลางสายกลางสายกลางก่อนสายกลางก่อนสายกลางก่อนเดี๋ยวพึ่งมาสายกลางก่อนดิ มาสายกลางสายกลาง สายกลางมา สายกลาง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 เลยได้กลางเลยได้กลางมา ได้กลางมาได้กลางมา ขึ้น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 เนี่ยข้างหลังตีหลังตีหลังดิตีหลังดิแทง โอ้มันลงมาแต่ไปมาดิแทง มันลงมันลง
ขึ้นไปให้สุดดิอย่าไปอออยู่ตรงบันไดดิ
แทง ตัดไว้ตัดไว้มาดิแทง
เขียนไม่ออกวะ
ออกยาก
แทง บัดส้ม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 ดิ บัดส้มดิ รีบแดงรีบแดงไว้ แดงก็จอ จอวับดิ จอวับจอวับไว้ เอาใหม่ จอไว้จอไว้ จอวับไว้จอวับไว้ จอไว้จอไว้ โอ้แม่งเล่นกลมละกงกันดีกว่าไอ้เหี้ย
โวยคนมันเยอะมันเล่นทลายเล่นได้หมดอ่ะตอนเนี้ย
แม่งเล่นรอกงแม่งเล่น มันเล่นรอหน้ากงไงสัตว์
บอกเห็นมีซ้ายกับขวาเลือกเอาจะไปทางไหนคนละทางเลย ขึ้นก็พรวดเลยทีเดียว
จะวับจะวับไว้ เนี่ยเด้งเข้าเข้าเข้า เด้งเข้าดิเจอกันในกรงเลย เข้านวับเจอกันในกรงเลยวิ่งยากรงดิ โอ้โหมันเข้ามาอย่างไวสัตว์ ไป กงกง
เอ้ยใจเย็นปล่อยมันตัวเสียบนั่นมันตัวเสียบไก่
ตัวเสียบเด็กเรา เด็กเราเสียบไหมเหรอ
เออ
เข้ากรงไปเข้ากรงไปเข้ากรงไป เฮ้ยโอ้โหไม่วิ่งซ้ายมาแล้ว
เออเดี๋ยวเรา
ไปกลางแล้ว
อุ้ย
จ่อแล้วเนี่ย
หลังเขนอ่ะ
ชิดแล้วเนี่ย
วายของค้างวิ่งมาทำเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยในกระโปรง
ใครแหลมมาแทงเลย เอ้ยอย่าออกอย่าออกนะอย่าออกนะ มันเข้าแล้วมันเข้าแล้วมันเข้าแล้ว ตัดตัดตัดไปมาแทง
โอ้ยเหี้ยไม่ทันได้ตัด
ตัดตัดไปมาแทง
อื้อหือเยอะจัดเลยนะ
โอ้ยเหี้ย เกิดดิ เกิดดิ เหี้ยมันแจกไฟ เหี้ยมันแจกไฟคนละใบป่ะน่ะไอ้สัตว์
User disconnected from your channel.
แต่แม่งเยอะจริงไอ้เหี้ย
เอ้ยมีกี่พันเอ้ยมีไอ้นั่นน่ะ มีบัตรส้มบัตรฟ้าพอมั้งเนี่ย ใครมีไปซื้อนะ เอ็ม พี มา เอ็ม พี ดิ เนี่ยใครมีบัตรส้มไปซื้อดิบัตรฟ้าน่ะ ซื้อไว้ด้วย เอ็ม พี save ป่ะจะเป็น save ป่ะ ไอ เอ็ม พี ไม่ save นะไม่ save ไม่ save เอ็ม พี ไม่ต้อง save นะ อย่า จะวับจะวับ จะวับเลยจะวับเลย อย่า save อย่า save อย่า save เข้าเข้าเข้ามาหน้าวับดิ หน้าวับมา มาซ้ายล่างดิ มาซ้ายล่าง เอ้าเด้ง จ่อจ่อจ่อวับดิจ่อวับดิ หน้าวับหน้าวับมา
Connection lost. Connected. Channel switched.
ยังยังยังบัตรบัตร
ทำเองก็ยังไม่เสียบ
รอมันบัตรส้มไปเยอะปะ
เยอะเยอะเยอะ
มันวิ่งมันวิ่งออกมาแล้วบอกนะมา
เสียบสามสองเว้น
รอรอมันวิ่งออกมาแล้วบอกนะมา เตรียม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 ฟัง
นะเลยนะตัวหลักมันเสียบ
นะ
ไปละ
รอบัตรส้มบัตรส้มบัตรส้มเข้าเอจีเลย ต้องเร็วบัตรส้มเอจี
มีมาแดงขวาล่างนะ
เข้าเลยบัตรส้มเลยเอจี แดงก่อนตรงเนี้ยแล้วเข้าเลยเข้าเลยเจอกันในกรง
อย่าเพิ่งไปพิมพ์นะ
พิมพ์ด่ามันเลยวิ่งยาวก่อน
สามสองนะเบนเดี๋ยวนี้ดูหน้าบ้านนะ
ไปโกงหน้า
ขึ้นชิดกงก่อนรีบแดงแดงตรงแดง
กงหน้ามี
แดงไหนวะ
กลับมาเลยกลับมันกลับกลับมานะมันกลับมานะ
เออ
ไวเขาไว แทงหน่อย
ตัดพวกข้างนอกก่อนเราเสียบมาแทง แยกก่อนแยกก่อนใจเย็น
วิ่งกลางวิ่งกลางวิ่งกลาง
เสียบมาแทง แยกสองฝั่ง
เฮ้ยเออตาย
วิ่งกลาง
ฝั่งแยกสองฝั่งเออแยกสองฝั่งแยกสองฝั่ง
ชิดแล้วชิดแล้วชิดชิด
ดับกระแสที่มันไหลเข้าอยู่แล้วเตรียมตัด
ดับกระแสดับกระแสกระแส
แทง ถอยมาตัดแล้วถอยมาเย็นเย็น เล่นดีๆถอยมาถอยมา
ถอยมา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 
เนี่ยแทง ตัดอีกเอาให้อยู่
ถอยมาถอยมาถอยมาดิ
แทง
โอ้แทง
โอ้แม่งออกหน้าแทนแบบเยอะชิบหาย แทง
ทุกอย่าง
เกิดเลย
เยอะเลยอ่ะ
เกิดมาใหม่
ขี้ข้ามันเยอะเกินไปทำไงได้เล่า
เยอะเลยสัตว์
เรียกทาง พี ที เอส อีก
ไม่เป็นไร ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเราขอบคุณครับ
ไม่ยังไม่ตัดหรอ
โอ้เมื่อกี้แม่ง หาย
ตัดยังไงตัดให้อยู่ตัดยังไง
วิ่งไปมาทำอะไร
เบนไม่เอา
ไอ้สั่งเรียนว่ะเหี้ย
แม่กูมาชนวะ
เออ ตอนสุกร์แล้ว ก็บอกแล้วเบน ว่าเอาพุงชนก็ไม่เอาเอาพุงชนเว้ย
ถ้ามันเสียสักสามสิบกว่านี่จะรอให้มันมันเข้า
มายืนที่เดิมเลย
วิ่งผ่านหน้าไม่ระบาดส้มแต่แม่งเสียบสามสิบสองก็ต้องไปเด้ง